สวัสดีครับผม อ่า กับช่องนะครับข้าราชการชาวสวนนะครับ วันนี้จะพามาตัด ผักกาดขาวนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเป็น กำลังห่อเลยนะครับผม นี่ครับผม
ปลูกแค่ อ่า ประมาณ สี่สิบ วันนะครับ เราจะตัดได้นะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะครับ ผัก ผักกาดขาวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มห่อแล้วนะครับ แล้วก็จะ ทยอยเอาออกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันจะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็แน่นแล้วนะครับ คือกำลังสวยเลยนะครับ คือเราจะ เอาออกแล้วนะครับ ตอนนี้คือมีออเดอร์สั่งเรื่อยๆนะครับ คือทั้งงานแต่ง ช่วงนี้งานแต่งเยอะนะครับ ก็ มีออเดอร์เข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ ขายให้แม่ค้าบ้างนะครับ ก็คือเราจะทยอยออกเรื่อยๆนะครับ จะไม่กักไว้นะครับ ตอนนี้ก็ สวยงามมากนะครับ คือ ห่อได้สวยมากนะครับ เช่นตัวนี้ก็เริ่มขาวแล้ว เราไม่ค่อยเล่นสารเคมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า คนฉีดเนาะ คนทำ คนกินอะไรอย่างเนี้ย เราก็ต้อง เราก็ต้องแบบห่วงใยผู้บริโภคด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ เริ่มแน่นแล้วนะครับ สวยสุดยอดมากนะครับ อันนี้เราจะปลูกห่างประมาณ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซนนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ประมาณหนึ่งคืบนะครับ ในการปลูกนะครับ ในการปลูกผักกาด หนึ่งคืบนะครับ เพราะว่า นะครับ เพราะมันจะพอดีนะครับ คือจะขึ้นมาพอดี สว่างพอดี มันก็มีช่องว่างพอดีนะครับ หนึ่งคืบพอดี นะครับ ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบ เซนนะครับ เราเอาเชือกขึงยาวนะครับ อยู่นี่เป็นระบบเรารดน้ำด้วยมือนะครับ แล้วก็มีแปรงนะครับ สี่แปรงต่อหนึ่งแถวสายรดนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้แถว แถวรถนะครับ แถวรถ เรานับไปอีก อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ก็แถวรถอีกแถวหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราจะลดข้างละสอง ข้างนี้ก็จะสองนะครับ อันนี้คือวิธีการ ทำแปลงของเรานะครับ เราไม่ใช้สปริงเกอร์นะครับ แปลงนี้นะครับ คือ เราใช้แบบ อัตโนมือนะครับ <laughs> อันนี้กำลังงามเลยนะครับ กำลังเริ่มแน่นนะครับ อันนี้เรากะได้ ประมาณสัก ไม่พื้นที่ประมาณสักสองงานนะครับกะไว้ตันกว่าอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เริ่มห่อแล้วนะครับ ก็จะมีแมลงบ้างนะครับ แล้วก็ปลูกผักชีผักชีลาวด้วยนะครับ อันนี้จะสลับปรับเปลี่ยนกันนะครับ เพิ่งมาลง ผักกาดนะครับ เพิ่งมาลงผักกาด คือกรอบมากนะครับ ก็คือ สุดยอดของความกรอบเนี่ย ดูครับ กรอบไม่กรอบดูเลยครับ กรอบมากครับ สุดยอดมาก อันนี้คือหนอนเลยนะครับนี่ <laughs> ทำไงได้ครับ เราต้องเร่งเก็บออกแล้วครับ งั้นเราปล่อยไม่ได้ครับ งั้นไม่นาน กินหมดแน่นอนเลยครับ อันนี้เยอะมากครับผม เยอะมากเลยนะครับ เราก็เร่งเก็บออกนะครับ ให้พ่อค้าได้ ทีมช่าง ดูหัวครับ ใหญ่มาก อันนี้ก็สวนนายน้อยฟาร์มนะครับผม มาดูเลยนะครับ เรามาตัดผักกาดกันนะครับ นี่ นี่เหรอ
อืม
อันนี้
นี่ก็ฉีดยา ใส่หลายเด้อเบา
ผัก กาดขาว
อืมแกนอยู่หมดนี่ต่อหมดตั้งแต่ตั้งกลางต่อ เนี่ยช่วงบ่ห่ม อืม หนักเนี่ยโลเลยตัวนี้ อืม แย่อยู่เลย อืมเบาใจหน่อย
เราตัดไปเรื่อยนะครับ
อืม
กำลังงามเลย
กรอบกินดีอยู่ดอก
อืม
ก็ต้องอยู่กันกินเดือนพอดีมาจ่อไว้อย่างเลี้ยงอยู่นำยามัน
ตัวนี้หัวใหญ่มาก จากโลกเหรอ
อืม โอ้โหร้อง โอ้ แต่ไงหนักขนาดโล
ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เยอะมาก เริ่มตัดออกแล้วนะครับ
อืมต้นนี้ว่าโลอยู่ ที่ปีนั้นนะมันโลกลัวมัน กรอบ
กรอบมากนะครับ
บ่งลงมือต้องตายบ่ได้
ดูนะครับกรอบไปไหน
พอถือแห้งใหม่ที่นี่
กรอบมากนะครับ สุดยอด
กินเดือนหนึ่งมันเอาโลกลัวบ่ได้นี่
วันนี้เราเริ่มตัดผักกาดขาวกันแล้วนะครับ หัวกำลังใหญ่เลย
พ่ออีกเปลี่ยนอะไรหรอ
นะครับ
บ่พ่อเด้อหกสิบถุงบ่
เรื่องสวยเลยนะครับนี่ไม่พอต้องตัด ขาวๆเลย
เนาเนี่ยพ่อตัดออก
ตัวนี้ยังไม่ห่อนะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อน แล้วก็จะคัดสรรตัวที่ห่อก่อน
ไปบ่มันเนาเนี่ย
เช่นตัวนี้นะครับ เริ่มห่อแล้ว เริ่มแน่นนะครับ สามารถตัดได้เลย
มันท่านหอตัวไหน ตัวไหนแก่ต่อตัวไหนสมบูรณ์
งามมากเลยครับ